ให้เธอกำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิดนะความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปเนี่ยย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านย่อหย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านนะให้ปรารภความเพียรพอดี โยมเคร่งเครียดเคร่งครัดมากนะหน้าร้อนนะแน่นหน้าอกปวดหัวตึงหน้าตาไปหมดตึงตัวไม่ใช่ละโยมต้องปล่อยกายสบายๆพอดีพอดี นะ ความเพียรไม่ย่อหย่อนแต่ต้องพอดีนะเพียรเกินก็ผิด เพียรน้อยก็ผิด เพ่งเกินก็ผิดเพ่งน้อยก็ผิดต้องเพ่งพอดี คำว่าเพ่งนี่อีกเหมือนกันสาวกก็พูดคำว่าเพ่งซะเสียหายคำว่าเพ่งเป็นคำกลางๆเหมือนความเพียรเหมือนกัน ผู้เจ้าอุปมาการเพ่งอย่างม้ากระจอกการเพ่งอย่างม้าอาชาไนยเพ่งม้ากระจอกเป็นยังไง ม้ากระจอกมันกินข้าวเปลือกในรางแล้วมันก็ไม่สนใจอะไรมันก็กินของมัน